ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเช็ดหนึ่งครับผม เอ้ยเอากดผิดวันนี้ผมจะมาเล่น map obby กันนะผม ก็ช่วยจับเวลาให้ผมด้วยนะว่าผมเล่น obby นี้เสร็จกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง <laughs> แหมไม่ใช่กี่ชั่วโมงหรอกกี่นาทีเออมาเดี๋ยวฟัมเริ่มเล่นไม่ค่อยเก่งว่ะมาผ่านแล้วครับหนึ่ง
มกาฮะกับตัวนี้
ที่ทุกคนให้ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่น map obby อะไรต่อก็พิมพ์มาได้นะผมเพราะผมอยากเล่นยากๆนะอันนี้อันนี้มันง่ายเกินไงเฮ้ยเห็นมันฮิตไงผมเลยเล่นดูทุกคนก็ช่วยจับเวลาด้วยถ้าถ้าจับเสร็จแล้วก็พิมพ์ในคอมเมนต์เลยว่าได้เวลาเท่าไหร่ ถ้าได้เยอะก็
วัน
ตามนั้น
จะหาตาจะไว้เดี๋ยวจะหาอะไรเอาไว้
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะผมเพราะช่องผมตอนนี้ไม่มีผู้ติดตามเลย เอ้ยมี
เอาไว้
มีแต่น้อยมากครับผม ประมาณ ประมาณสี่สิบหกใช่ครับผมโคตรจะน้อยผม
สีเขียว
ไม่คนอื่นนะ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านผมผม
ไปดู
ก็ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะผมผมจะได้ทำคลิปต่อ
ไฟ มันปะจะหาไว้
เอาเยอะนะครับผม เพราะผมตอนนี้ผม
ไปดู
ก็นะผมต้องไปเรียนอีกแล้วผม
รถ
เดี๋ยววันพฤหัสผมต้องไป
ไฟบัต หา
ทัศนศึกษาผมเดี๋ยวผมต้องรีบตื่นครับ
จะไว้
ผมจะอาจผมอาจจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับผมเพราะผมต้องไปเรียน
ไปดูเรียม
ว้าวลูกวันนี้โคตรจะใหญ่
ยำ เรียนน้ำตก
อ้าวอ้าวเชี่ยไอ้ขอโทษที่พูดคำหยาบเออ
ชุ่ม
ว้ายค่ะ
ชุ่ม
ไม่กล้าไม่กล้ามันคลางอย่างนี้น้องผมว่าปวดฉี่นะครับผมผมเลยให้น้องไปฉี่และผมก็ตามนะผมตามนั้นเลยนะผมอ๋อโอ้บล็อกนี้หายไปด้วยอ๋อ I know
จะหาไม่ได้แต่
Kính gửi ông già Noel, con muốn
ไปให้หน่อย
เป็นไงครับผม
nhiều xe hơi hơn. Được rồi Nicky. Nhiều xe hơi hơn, xe hơi và bánh quy,
ได้ ไป
bánh quy nữa.
หน่อย
Các con đang làm gì đấy? Cái gì đấy?
เอ่อถ้าดีกว่า ทุกคนก็พิมพ์มาด้วยนะคะว่าผมตายไปกี่รอบอันนี้ผมจำได้นะว่าผมตายไปหนึ่งรอบแล้ว
Có cây Giáng sinh.
ถ้าผมตายเกินสิบรอบก็ ก็ ผม
Cây Giáng sinh à.
ไม่มา
โอ้ยน้องผมเป็นไรวะ
Cây này được không? Không.
เป็นนะครับน้องผมให้เป็นครับแบบ
Ồ.
เอาไป
Đây không phải là cây Giáng sinh.
โอ้ย แม่งเอ้ย นานเลยทีนี้
Cây và Giáng sinh à? Được rồi mà. Không.
โอ้ยมานะรีบแล้วรีบแล้วมาเป็นเฟิร์สเฟิร์สฟัน
Ok. Xin chào, chúng tôi muốn có một cây Giáng sinh.
ไปนะ ช้าแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยช้าแล้วโอ้เร็วโอ้เร็วช้าเร็วเร็วเร็วต้องรีบแล้วเร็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 วต้องรีบ แล้ว
Và Giáng sinh à?
ผมผมตายไปสองรอบแล้วผมจำได้เฮ้ยไม่นะต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเร็วต้องรีบแล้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 วต้องรีบ
Thế cây đâu rồi?
แล้ว
Ôi, chúng tôi cần cây Giáng sinh, không cần vịt.
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้อง รีบแล้วต้องรีบแล้วอ้ายไม่ได้อ้ายอ้าวอ้าวไม่ไม่น่ารีบเกินเลยตอนนี้อ่ะว่าใครกินผมก็พิมพ์ไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแอดไปนะแล้วก็พิมพ์ชื่อมาด้วยนะเพราะผมจะตามนั้นเดี๋ยวผมค่อยบอกนะเอ้ยไม่นะนานจังวะเร็วๆไม่ไม่โอ้โหโคตรจะนาน
Wow, cây Giáng sinh. Wow, là tuyết thật.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Tuyệt vời, là cây Giáng sinh thật.
ไม่ น่ารีบ
Đi thôi.
ไม่น่ารีบเลยย้อยอ้ายอ่ะก็ได้จริงละแต่ผมนี่ผมตายไปหลายรอบผมจำได้ตายไปหลายรอบแล้ว
Các con có được không?
อ้า
Đợi một phút. Ok.
น่ารีบเลยไม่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 น่ารีบเลยตื่นตื่นไม่น่ารีบเลยตื่นไม่น่ารีบเลยตื่นไม่น่ารีบเลยไม่น่ารีบเลยตื่นตื่นประยุทธ์ไม่น่ารีบเลย
Không, không.
อ้ายเร็วๆดิอ้าตายไปห้ารอบหกรอบอ่ะ
Nhìn kìa.
ไม่นะ
Đây là cây Giáng sinh ngọt ngào.
ไม่นะ ไม่ผมต้องผ่านไปให้ได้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 อ้าวไอ้น้องผมมาบังเอกอ้าวปุ๊บปุ๊อ้าวอุ้ยไม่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 มันต้องผ่านให้ได้มันต้องผ่านให้ได้
Mẹ, quà của bọn con.
ผ่านได้ ผ่านไม่ได้ผ่าน ได้
Nào, đi ngủ thôi, rồi ông già Noel sẽ đến.
ผ่านไม่ ได้ ผ่านไม่ได้
Ông già Noel sẽ mang quà đến hả? Ừ, chúng ta phải đi ngủ thôi.
ไปน้ำ
Chúc mẹ ngủ ngon. Ngủ ngon.
เอ้ยจะผ่านให้ได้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 ต้องผ่านเร็วๆกว่านี้ตายไปหลายรอบแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่จำได้แล้วจำได้เลยว่าตายไปหลายรอบแล้วต้องรีบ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 อ้าฉันลืมอ้าลืมหรือว่ามีตรงนี้ด้วยอ้าโอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชมโอ้ my god โอ้โอ้อ้าอ้ ผ่านสวย นี่ไอ้นี่ต้องโดนบ่ น่าจะไม่เป็นไรหรอก ไม่นะท่านผู้ชมผมขอโทษที่พูดคำหยาบนะเดี๋ยวผมจะพูดไปต่อไปละ อ่าโอ๊ยโอ๊ยค้าง อุ้ยยอย ไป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  โอ้ย โอ้ยยาโอ้ย โอ้ยโอ้ย
Có ai đó cần giúp đỡ?
โอ้ย ต้องผ่านไปให้ได้ ถ้าตาย โอ้ยปุ๊บปุ๊
Giúp tớ với.
โอ้ย
Nào, mình đến đây, mình đến đây. Cứu tớ. Mình sẽ làm gì nhỉ? Tớ sẽ giúp cậu.
ไม่นะ ไม่นะน้องผมนี่โอ้ยโอ้ย อ่าต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว มานะ นะ ผ่านมาหลายนาทีเลยนี่เลยเชื่อเลย โอ้ยน้องผมนี่ก็
Mình đang đợi cậu.
อะไรอะ
Tớ cần một cái gì đó mới.
เอาไป โอ้ เอาไปเอาไปก่อน โอ้ย
Ta vô.
ว้าไม่ โอ้ยติดอะไรดีเนี่ย
Tôi ở đây.
โอ้ยไม่นะไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะอ้า เรียบร้อยใช่เปล่า ผมตายไปสิบรอบยังนะผู้ชม ฮะท่านผู้ชมตายสิบรอบแล้ว ไม่มันตายกี่รอบแล้วผมลืมอ่ะถ้าถ้าทุกคนคอมเมนต์มาสิบแต่ว่าผมนั่นแหละกาก
Đừng lo, tớ giúp cậu.
เพราะว่าผมเล่นอัพบีมคือ ผมจะใช้สมาธินะผมผมจะไม่พูดนะครับมาเริ่ม
Alo, Nicky, em có thể giúp anh không? Nicky giúp anh, Nicky giúp anh, Nicky giúp anh. Ô, Flash cần giúp đỡ. Nào, nào, nhanh lên, nhanh lên.
อ่าขี้อ้าว ปรับเป็นนี่อ่ะเดี๋ยวก่อน โอ้ย อะไรหน่าวะ โอ้ย กดอะไรอีกเนี่ยวะเชี่ย ไป ไป โอ้ my god เสียเวลาเลย เล่นในมือถือไม่โคตรยากเลย เล่นในมือถือโคตรยากเลยผู้ชมถามจริงโคตรยาก มือถือผมนี่ก็ชอบค้างซะด้วย โคตรจะยาก อ้ายชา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  ชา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  โอ้ยทำไม่ได้โอ้โหโคตรเสียวเลยตอนเมื่อกี้ ผ่านมาได้แล้ว โอ้โหโคตรจะนานเลยตรงนี้โอ้โห แล้วก็สุดท้ายต้องได้เออสวย อ่าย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  ว้ายว้ายโคตรนำไม่ มีแต่ทางนานๆทั้งนั้น โอ้ยว้าวว้าวว้าว โอ้ฮะโน อา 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 ผ่านไปได้ มันต้องเออสวยเอ้ยอย่าบอกนะว่าสุดท้ายแล้วอะ โอ้ my god อ่า ผม ถึงกับว่า เดี๋ยวจบ เอ้ย ขอเฟซก่อนนะผมเมื่อกี้ผมลืมเฟซโอเค เล่นลูกบอลนี่โคโอ้ยโคตรจะนานเลยลูกผู้ชม โอ้ยโอ้ยโคตรจะนาน มันน่าสุดจริง มันน่ามันน่ามันน่าเหลือเกินนาน น่าเหลือเกินมันอ้าวว้าวว้า ว้าว ไม่นะ ต้องผ่านได้ ยะเออโอเคฟวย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 แล้วแล้วฟวยแล้ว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  ตอนนี้ผมจะไม่ตายด้วยถ้าถ้าผมตาย ก็พิมพ์ด่าไม่ได้ผมรับคำด่าของทุกคนได้ ใช่ด่าไก่ได้เลยครับผมโคตรไก่ อ้าวคุยอย่างฉัน ด่านง่ายๆแต่กูแพ้วัดเดี๋ยว ไม่น่ารีบเลย โอ๊ยไม่ไหวแล้ว One day what the fuck no one da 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 ไม่ ไม่ อ้าว อ้าว ว้าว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 อ่ะ อ่ะสีแดงเออสวย เอ้ยสีส้มเออสีเหลืองสวยสวยอ้าวจบ ว้าว เลยเอสโอ้โหเอสต่อกันใช่ปะเนี่ย เอ้ยเอเอ้ยฟรีป่ะเนี่ยเออน่าจะฟรีมั้งลูก ไอ้จ้า จะตกแล้วเมื่อกี้ เอ้ยมาโนลูลูดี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 ช้าจังวะช้า ช้าจังวะลูลูดี ช้าจังวะลูลู ดี นั่นอะไรวะ น่าจะผ่านมาแล้วใช่ปะ โอ้ทางโคตรจะนานแล้วใครกระโดดตรงนั้นเนาะ มารับก็ได้เพื่อน ไอ้ใช่เพื่อนกูนะใครไม่รู้ อ้าวว้าจ้าว้ายว้าเอ้ยยาว ดูดูดิอาจะถึงเลยกูจะถึงฉันโอ้โหโคตรโคตรไกลเลยนึกว่า จะถึงก็ผีแล้วทุกคนทุกคนนี่ดิโคตรไกลเลยไม่ก็อย่างไกลคุณผู้ชมจะผ่านได้ปะเนี่ย โอ้ยอย่างไกลเลยอ่ะจะผ่านได้ปะเนี่ยเราเนี่ยเราก็กากซะด้วยดีใช่กากจริงไม่ได้แอคนะกากมาก อ้ายแหลกชิบหายเลยท่านผู้ชมโคตรค้างเลยแหลกอ่ะโอ้ ถ้ามี map ไหนก็ส่งมาให้ผมเล่นนะ map obby map ฟาร์ม map อะไรก็ได้อะ ให้ผมเล่น อืมเพราะผมให้มีอะไรเล่นแล้วตอนเนี้ย มีแค่ Roblox เพราะผมขี้เกียจเล่นเกมอื่น map อะไรก็ได้นะผู้ชม ก็เอ่อก็คอมเมนต์มาได้นะ ว่าอาจจะให้ผมผมเล่นอะไร map อะไรก็ พิมพ์พิมพ์มาได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะ ก็พิมพ์มาได้ อ๋อ เริ่มขี้เกียจละ ไม่น่ารีบเลย โอ๊ยเดี๋ยวไม่รีบละ รีบก็ตาย ไป โอ้ย ชุบ ชุบ ชุบชุบ เย้จะถึงเส้นแฟร์แล้ว เย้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  อุ้ยอุ้ยแหลก จะถึงเส้นชัยจะถึงเส้นชัย ไว้น้ำหมูผัดกระเดาแล้วก็จิ้มกะปิหมูเย้ถึงเส้นชัยแล้ว เย้ กี่นาทีครับ แล้วก็ผมตายกี่รอบครับพิมพ์ไม่ได้แล้ว น่าจะเกินสิบแน่เลยตาย พิมพ์ไม่ได้เนอะมันตามคอมเมนต์อยากถ้าถ้าอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็พิมพ์มาได้นะครับผม เย้ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้แล้วก็ถ้าอยากเล่นแบบอะไรโอ้ผมไม่บาย ทาบด้วยครับ เออไม่ได้บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายไปละเย้ ไปได้ครับผมจะนานแน่เลยบ๊ายบายไปละ ชุบปุ